สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดเฉาะตาล มีดเฉาะตาล ยายนงก็อันมันตั้งชื่อให้ว่ามีดเฉาะตาลน่ะเนาะค่ะ อันนี้ลูกค้าเพิ่นส่งแบบมาให้เบิ่งนี่ ส่งรูปมาให้เบิ่งว่าตีแบบนี้ ตีแบบนี้ เอาทรงนี้ เฮ็ดทรงนี้ ความกว้างความยาวก็เอาแบบนี้ ยายนงก็เลยจัดให้ค่ะ อันนี้ 3 คือความกว้าง 3 คือกว้าง ยาว 5 นิ้ว ราคา 400 บาทนี่ค่ะ 400 บาทเด้อค่ะ กว้าง 3 ยาว 5 ด้ามก็ 5 ด้ามก็ 5 นิ้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ ด้ามก็ 5 นิ้ว สัน 4 ถึง 5 มิล พี่น้อง คือกันเลยค่ะ สองอันนี้เจ้าเดียวกันเนาะค่ะ เจ้าเดียวกัน 3 คูณ 5 นิ้ว ราคา 400 บาท ด้ามไม้ประดู่ ด้ามก็ 5 นิ้ว สันคือกันเลยค่ะ สัน 4 ถึง 5 มิลคือกันนั่น พี่น้องเห็นแล้วอยากได้ โทรมาหายายนงได้ที่ 0934963852 สามารถเข้าไปชมได้ทางช่องยูทูบ แล้วก็ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ